เป็นวันอังคารอีกแล้วเดือนละ4 ครั้งอันนี้ครั้งที่2มีคำถามเป็นห่วงตอบไม่ได้ <laughs> ถ้าถามธรรมดาโอเค ถามอะไรเลอะเสิงอะไรธรรมะเลอะเสิงหลวงพี่ตอบจะเป็นห่วงตอบไม่ได้ <laughs> ต้องให้ท่านพระอาจารย์กิต <laughs> ตอบ ก็ได้ถามเลอะเสิงเดี๋ยวให้พระอาจารย์กิตท่านตอบ
<laughs> โอ้โหปัดความรับผิดชอบ
ตอนนี้ก็ ฉันหลวงพี่ ฉันเจเป็นหลักอะ แต่ว่าฉัน หมูสัตว์ ได้บ้างแต่บางอย่างฉันไม่ได้ แต่บางอย่างฉันได้หลวงพี่ฉันเจเนี่ย ตั้งแต่เด็ก <laughs> พูดถึงฉันเจก็คุยนิดหน่อย หลวงพี่ มาจากเมืองจีน จีนแผ่นดินใหญ่ ที่เหอเป่ย ใกล้ๆปักกิ่งเป็นหมู่บ้าน 农村ภาษาไทยใช่ไหมหมู่บ้านใช่ไหม
อ่า
农村乡村ธรรมดาพ่อแม่ก็ทำนา农民ชาวนาหลวงพี่มีน้องชายคนหนึ่งช่วง เด็กหลวงพี่อายุน้อยอ่ะ เพราะว่าสมัยก่อนคนไทยอาจจะเคยฟังเคยรู้ว่าสมัยก่อนเมืองจีนก็จนใช่ไหมไม่รวยจนเพราะว่าคนเยอะ <laughs> เยอะมากมากของกินน้อยเพราะฉะนั้นที่ผ่านไปนะสมัยก่อนนะคนไม่มีอะไรกินนะแต่ไปคนเยอะมากหลวงพี่เกิดปี 1981ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยก็ ส่วนมากจะคนจนเท่า ไม่รวยเท่าไหร่เมืองจีนยัง ค่อยๆปรับอยู่ทุกปีเนี่ยกินเนื้อก็ไม่เยอะไม่เยอะฮะไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยทุกสิ่ง ของกินเยอะ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงใช่ไหม เมืองจีนไม่ใช่เนื้อก็แพงเนื้อหมูก็แพงและทุกอย่างแพงถ้ามีเนื้ออะไรต่างๆนะพ่อแม่ก็เก็บไว้ อาจจะปีละไม่กี่ครั้ง แล้วก็ให้ลูกกินเพราะฉะนั้นช่วงเด็กๆนะผมก็อ้วน <laughs> อ้วนขนาดไหนนะก็คือถ้าจับข้างหลังเนี่ยจับได้ <laughs> จับก็ ยกขึ้นได้ <laughs> เพราะว่าเนื้อเยอะ อ้วนค่อยๆโตโตขึ้นโตขึ้นก็ผอมลงผอมลง <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรมาก็ผอมลง ถึง น่าจะ7 ขวบ8 ขวบ มีอยู่ครั้งหนึ่งมาเคย เพราะว่าเป็นหมู่บ้านมามี 那个坟地怎么讲ป่าช้า
ป่าช้า
ป่าช้าป่าช้าเนี่ยจะสร้าง那个那时候叫砖厂，砖头那个砖厂窑厂จะสร้าง就是建筑การสร้างใหม่
เออ
ก็เลยป่าช้าต้องเผาให้หมดแล้ว
รื้อ
ต้องรื้อป่าช้าหมดแล้ว
รื้อป่าช้า
มาป่าช้านะมี那个坟头啊มีคนตายไปเยอะใช่ไหม棺材อ่ะ
กระดูกโลงเออ
ลงกระตัวไม้
เออ
ใส่
ใส่ศพไว้
ใส่ศพไว้อันนั้นอ่ะ
เขาก็รื้อเหมือนประเทศกาลบ้านเราจะมีการรื้อป่าช้า
จะต้องรื้อแล้วก็สร้างอันนั้นตึกใหม่
อืม <chuckles> ฮ่องกงเผาอย่างเดียว <chuckles>
เออใช่ คนกระตุกอ่ะคนที่ตายกระตุกอ่ะก็เพียบเลย <laughs> ออกมาแล้วก็มาหลายๆที่ มีหัวกระตุกก็มี
อืม
เตะเยอะๆคนเตะก็ไปเล่นหมู่บ้านเตะก็ไปเล่นไปตี
อืม เอากะโหลกมาเล่น <chuckles>
<laughs> มาเล่นมาตีอะไร เลยมันฟุตบอลใช่ไหมมันฟุตบอลเล่นฟุตบอล
อืม
ช่องเด็กผมก็ไปหินแต่ไม่ได้เล่นไปหินมา ก็หินแล้วก็กลับบ้านแล้วเนี่ย ก็หินพ่อแม่ก็ทำอาหารเสร็จทำของกินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเริ่มกินข้าว มีหมูมี กระตุกหมูอะไรต่างๆนะเห็นแล้วนะ ก็ไม่อยากกินก็กินไม่ได้ละเพราะว่า วัวเพราะว่า
กินแล้วอ้วกอื้อฮือ <chuckles>
คิดถึงอันที่กระตุกคนที่ได้อ่ะ
อืมอืม
อันนั้นอ่ะมันสกปรกแล้วไม่อยากกินละอ้วหลังจากนั้นกินก็ไม่ได้ละ
<chuckles>
กินไม่ได้เลย หินแล้วก็อ้ว กินกระตุกก็ไม่ชอบก็ไม่สบายใจ แล้วมีอยู่แล้วต่อไปไม่กี่วันก็ไปที่就是姥姥姥爷的家，就是พ่อแม่ของ
ปู่ไปบ้านปู่บ้านย่า
พ่อแม่ของแม่
เออไปบ้านปู่
ใช่ บ้านปู่ย่าแล้วก็ไปกินเนื้อ就是肥肉啊肥肉怎么讲
ยายตายายถ้าพ่อแม่ หมูสามชั้น
ใช่หมูแบบ นุ่มๆแบบนั้นอะ
อืมมีไขมันเออ
ไขมันเยอะใช่ใช่ใช่
เออหมูสามชั้นนะ
กินแล้วก็
อืม
เข้าไปแล้วก็อ้วก <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรมาน่าจะเกี่ยวสองอย่างแล้วหลังจากนั้นหลวงพี่10 ปีกินไม่ได้ละ10 ปีกินไม่ได้หินแล้วก็ไม่อยากกินกินแล้วก็อ้วกหมายว่าหมูเนื้อหมูเนื้อวัวหรือเนื้อไก่หรือเนื้อปลากินไม่ได้หมดเลยกินเจได้กินหมูกินเข้าไม่ได้10 ปีแล้วก็ ถึงจนถึง高中อ่ะ上高中
ถึงช่วงมัธยมละโตขึ้น10 กว่าขวบละอืม
อายุ18แล้วน่าจะช่วงนั้นถึงก็ค่อยๆกินได้ ค่อยๆปรับกินได้นิดๆหน่อยแล้วก็หลังจาก上大学มหาลัยก็กินได้นิดๆหน่อยแล้วก็ออกมาทำงานก็ค่อยๆกินได้ละถึงปี2012 2010 年2010หลวงพี่บวชปี2012 2010แล้วก็รู้จักพุทธศาสนาที่จีนแผ่นดินใหญ่ หลังจากนั้น ก็กินเจต่ออีก <laughs> ก็ไม่กินเนื้อสัตว์อีกแล้ว <laughs> กินเจต่อเริ่มกินเจสดๆ อีกครั้งหนึ่งก็คือปี2012เสร็จแล้วกินเจเสร็จแล้วหลวงพี่ก็เปิดร้านอาหารที่ปักกิ่งเพื่อจะอยากให้คนเยอะๆมากินเจเพราะว่าจีนแผ่นดินใหญ่หมายว่าวัดจีนหรือกัลยาณมิตรที่เมืองจีนอ่ะเขาก็กินเจหมดแล้วไม่ได้กินเนื้อสัตว์ไม่เหมือนเมืองไทยฮ่องกงก็เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็เปิดร้านอาหารที่ปักกิ่งตอนแรกก็ไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องเสร็จแล้วก็ค่อยๆมีคนเข้ามาผ่านไปอีกหลวงพี่เปิดร้านอาหารปี2011แล้วก็ผ่านไปสักครึ่งปี1ปีหลวงพี่ก็2012ก็คือปี2555ก็ ไปวัดธรรมกาย <laughs> บวชเป็นพระกับหลวงพี่เมียวจี <laughs> ไปถึงวัดธรรมกายแล้วก็โอ้ย <laughs> คือ มีเนื้อสัตว์เยอะ <laughs> หลวงพี่ก็ตักอยู่ไอ้เต้ามาก็มีชาวต่างชาติคนเยอะหลายเป็นร้อยกว่าคนอ่ะชาวต่างชาติหลายๆที่หลายๆประเทศ มาตักข้าวอะไรตามเลือกไม่เป็นละเลือกยังไง <laughs> ส่วนมากจะมีเนื้อ <laughs> หลวงพี่ก็ กัดฟันก็ตัก <laughs> แล้วเสร็จแล้วก็อยู่ข้างเพื่อนข้างๆก็ให้เพื่อน <laughs> ช่วงนั้นอยู่ใกล้ๆหลวงพี่แบรนด์ท่านเป็นคนสิงคโปร์อายุเท่ากันค่อยๆเลือกกิน ถึงวัดธรรมกายแล้ว3 ปีไม่ได้กินเนื้อ <laughs> เพราะว่าความเห็นยังปรับไม่ได้เพราะว่าอยู่เมืองจีนเราก็เข้าใจว่า เราต้องเป็นพุทธศาสนาเป็นก็ต้องกินเจคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆก็ไม่เข้าใจคนไทยทำไมกินเนื้อได้ <laughs> พาไทยกินเนื้อได้ไม่เข้าใจ <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกค่อยๆเรียนรู้หน่อยค่อยๆดูหน่อยเอ๊ะทำไมกินเนื้อได้ มาจากไหน กินทำไมเมืองจีนกินเจ พาจีนก็กินเจ พาไทยกินเนื้อ เวียดนามมาพม่าใช่ไหมก็กินเนื้อได้ ไม่กินได้ก็ค่อยๆศึกษาหน่อย แต่ว่าก็ยังปรับไม่ได้ ต้องใช้เวลาก็คิดว่าเอ๊ะทำไมกินเนื้อแล้วกินเจเนี่ยสงสัย แล้วก็เหมือนสองคนอยู่ในหัวมาตีกันอยู่ ต้องกินเจแล้วก็กินเนื้อช่วงนั้นก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเมืองจีนจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีพระอาจารย์ผู้ใหญ่เก่งๆอ่ะก็เยอะใช่ไหมเอ๊ะทำไมก็กินเจเหมือนกันก็กินเจไม่เข้าใจเพราะว่าหลวงพี่เป็นคนจีน หลวงพี่ก็ต้องเชือกที่พาจีนฝั่งโน้นก่อนมาเยียนก่อนไม่เข้าใจทำไมวัดเรากินเนื้อพาไทยก็กินเนื้อหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่ก็กินเนื้อความเห็นก็ตีกัน <laughs> ตีกัน3 ปีหลวงพี่ก็ค่อยๆเพราะว่าช่วงแรกๆกับบทเป็นพาเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่พระอาจารย์แค่สอนว่านั่งสมาธิสอนพุทธศาสนามายังไงอะไรต่างๆที่ทั่วไปยังไม่เชื่อมากไม่เข้าใจมากหรือไม่ค่อยเข้าใจลึกซึ้งเท่าไหร่ก็มีเพื่อนคนจีนมาปวดด้วยกันเขาก็บางทีก็คุยกันว่าเฮ้ยเรากลับเมืองจีนดีกว่ามาที่ เมืองไทยที่นี่สอนมันง่ายง่ายเกินมา ไม่ได้สอนอะไรเลย แค่เอา ปิดไฟหลับตานั่งอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้สอนละเอียดเท่าไหร่ไม่เหมือนเมืองจีน เขาบอกว่าเมืองจีนสอนละเอียดกว่าที่นี่เยอะแล้วเพื่อนก็บอกว่าที่นี่เป็นเสี่ยวเฉิง佛法
เป็นตัวแบบยังเป็นเบื้องต้นน่ะยังไม่เหมาะสำหรับการเผยแผ่
จีนแผ่นดินใหญ่เป็น大乘佛法
แต่ว่าถ้าจีนแผ่นดินใหญ่น่ะเยอะมันมีคนเยอะแล้วก็โดยความเข้าใจ ของเพื่อนเขาอะก็คือว่าตัวเนี้ยไม่ได้สอนอะไรเลยในเบื้องต้นไม่เหมาะที่จะไปเผยแผ่ทางส่วนทางโน้นอะไรประมาณนี้
ก็คือความเห็นไม่เหมือนกันก็เลยชวนหลวงพี่แล้วกลับดีกว่ามั้ง <laughs> หลวงพี่ก็ตีในหัว <laughs> ความคิดก็ตีในหัวอยู่
อืม
思想斗争อ่ะความคิด
อืม
ในหัวก็ตีกันไปเรื่อยๆจะเลิกยังไงเลิกยังไง ก็ค่อยๆ หลวงพี่ก็ บอกว่าตัวเองว่าหลังจากนั้นน่ะเพื่อนที่บวชด้วยกันกับหลวงพี่เมียวจีอ่ะก็ลาสิกขาไปเยอะส่วนมากจะลาสิกขาไปละ แต่หลวงพี่ก็บอกตัวเองว่า หลวงพี่มาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ขายร้านอาหารไม่เอาแล้ว <laughs> 就是离开家ออกจากบ้าน
อืม
มานั่งเครื่องบินมา
อืม
สัก1 เดือน2 เดือน คงจะ ไม่เข้าใจว่าธรรมกาย เป็นยังไงบ้างก็เลยต้องขอเวลา สักครึ่งปีหรือ1 ปีค่อยๆเรียนรู้หน่อยศึกษาหน่อย จะดูว่าเขาจริงๆเป็น ยังไงว่าธรรมกายจริงๆเป็นยังไงดีแล้วไม่ดี วิชาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องให้เวลาหน่อย ถ้ารู้สึกครึ่งปีแล้ว1 ปีผ่านไปแล้วหลวงพี่เข้าใจ มากขึ้นรู้สึกว่าอันนี้ไม่โอเคไม่ควรหลวงพี่ต่อใช่ไหมหลวงพี่ค่อยลาสิกขาก็ไม่ได้เสียใจถ้าเรียนรู้แค่1 เดือน2 เดือนยังไม่เห็นอะไรเนี่ยใช่ไหมเอาเรียนแค่ง่ายๆกลับเมืองจีนแล้วรู้สึกอาจจะเสียใจใช่ไหมหลวงพี่ก็เข้าใจคิดอย่างนั้นแต่แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเข้าใจยิ่งนานยิ่งเข้าใจเยอะอาจารย์ผู้ใหญ่ก็ค่อยๆพูดนิดๆหน่อยๆก็ค่อยๆจำไว้ค่อยๆไปศึกษาหน่อยคิดหน่อยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้พระทิเบตเป็นยังไงพระจีนเป็นยังไงทำไมเป็นอย่างนี้นี่ค่อยๆศึกษาหน่อยก็เข้าใจว่าอ๋อหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่ไม่ธรรมดา <laughs> ค่อยๆค่อยๆรู้หลวงปู่หลวงพ่อตอนแรกไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจภาษาไทยก็ไม่แข็งแรงถึงเวลาละเอ้าพระพี่เลี้ยงบอกว่าเอ้าถึงเวลากินปานาแล้วก็โป้งไปแล้ว <laughs> ไปมาแล้ว <laughs> พระพี่เลี้ยงบอกว่าโอเค ตั้งแถวไปทำงานไปรับบุญไม่เข้าใจ <laughs> มีพระอาจารย์รูปหนึ่งคนนั้นยังไม่เคยรู้จักก็ถามหลวงพี่ว่าเหนื่อยไหมตอนนี้รู้แล้วทำอะไรตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เพราะว่าไปลาบุญมาก็
อืม อืม
ทำว่าเหนื่อยไหมคนนั้นไม่รู้เรื่องภาษาไทยไม่แข็งแรงก็ไม่รู้ตอบอะไรก็โอเคโอเค <laughs> ถ้าไม่รู้เรื่องก็บอกว่าโอเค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  <laughs> จริงๆเรื่องภาษาเนี่ยชาวต่างชาติมีเรื่องขวดล้อมีเยอะ <laughs> เสร็จแล้วหลวงพี่ก็ ค่อยๆรู้ละอ๋อหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่ที่หา วิชาที่วิชาธรรมกายเนี่ยเป็นไม่ธรรมดาเพราะเราต้องเปรียบเทียบกันถ้าไม่มีเปรียบเทียบกันเราจะไม่รู้อันไหนดีและไม่ดีหลวงพี่มีนิสัยอย่างหนึ่งก็ตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นอย่างนี้ถ้าหลวงพี่อยากไปซื้อเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะหลวงพี่ไปเลือกไม่ใช่หินร้านหนึ่งร้านนี้ละก็ซื้อละไม่ใช่ <laughs> หลวงพี่จะเลือกไปเลือก รู้สึก แบบนี้ชอบใช่ไหมหลวงพี่ก็ถาม ราคาเท่าไหร่ดูคุณภาพยังไงเสร็จแล้วหลวงพี่ไปร้านอื่นไปดูมีแบบนี้ไหมถ้ามีไปดูเนาะคุณภาพเหมือนกันไหมราคาเท่าไหร่ดูซะ2 ล้าน3 ล้านค่อยไปเทียบกันหน่อยสุดท้ายค่อยลดราคาให้เขา <laughs> ก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นหลวงพี่ที่40 กว่าปีที่ชีวิตที่ผ่านมานะก็คืออย่าซื้ออะไรอย่าเลือกอะไรอย่าทำอะไรก็คือต้อง ไปศึกษา 这个全方位的
อืมศึกษารายละเอียดศึกษารายละเอียดแต่ละที่
รายละเอียด
มีความแตกต่างดีต่างกันยังไง
ใช่ใช่ ใช่เสร็จแล้วค่อยตัดสินใจว่า
อืม
อันนี้ดีแล้วไม่ดี
อืม
มันหลวงพี่ไปซื้อของ淘宝ก็เหมือนกัน
เออ
ซื้อแบบว่าช่วยวัดซื้อของอะไรต่างๆนะก็ไปทำรายละเอียดหน่อยเรื่องราคาเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
<laughs> คุณภาพเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นหลวงพี่เลิกศาสนาที่เมืองไทย ที่วัดธรรมกายก็เหมือนกัน ตอนแรกก็ปวดแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่าหลวงพี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปเทียบกัน เป็นยังไงไปพระทิเบตหรือพระเมืองจีนอะไรนะต่างๆเนี่ย ค่อยไปเทียบกันเสร็จแล้วค่อยเข้าใจละหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่ไม่ธรรมดา
อืม
พูดเป็นจริงแท้ๆเลย ก็เลยเชื่อหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่กินเจโอเคตามท่าน
อืม
สุดท้ายก็ตามตอนแรกปีหนึ่งปีที่หนึ่งปีที่สองอ่ะปีที่สามยังไม่ค่อยเชื่อมาก ยังไม่ตัดสินใจ ว่าหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่ถ้าไม่กินเจกินเนื้อสัตว์ได้ ถูกต้องหรือเปล่ายังไม่แน่ แต่หลังจากนั้นค่อยๆฟังไปเรื่อยๆค่อยๆคิดเวลาเราทำบุญแล้วใช่ไหม เรานั่งสมาธิแล้วเรา ศึกษาธรรมะแล้วเราก็เกิดอะไรเนี่ย ปัญญา เราก็เกิดปัญญาเราก็ค่อยๆก็เลิกได้แล้วไปหาทางที่ถูกต้องค่อยๆเข้าไปที่ทางที่ถูกต้องแล้ว
อืม
หลวงพี่ก็ ค่อยๆเกิดปัญญาค่อยๆเลือก
อืม
เสร็จแล้วก็ตัดสินใจว่าโอเคเราหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่กินเจได้หลวงพี่ก็ตามท่าน
อืม
หลังจากนั้นหลวงพี่ก็ <laughs> ปีที่สี่ประมาณหลวงพี่กินเจ กินเนื้อสัตว์ได้ละเพราะฉะนั้นเราก็ตามหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่เราคนทั่วไปธรรมดาน่ะปัญญาไม่ก็ปัญญาอยู่เชี่ยน
อืม อืมอืมปัญญายัง
มีกำจัดจำกัดใช่ไหม
ปัญญาเรายังจำกัดความอืมครับ
จำกัด เพราะฉะนั้นเราก็ตามหลวงปู่หลวงพ่อคนใหญ่ก็ไม่ผิดวันนี้เราก็มาทำบุญดีที่สุดสุดยอด
<chuckles>
หลวงพี่ก็อนุโมทนาบุญแล้วก็เอาบุญมาฝากด้วย
อืม อาสาธ
วันนีุ้ ก็แค่นี้โอเคก็พูดดีไม่ดีก็就是大家多多包涵。 <laughs>
<laughs> ไม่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 เลยอันนี้โอเค อันนี้เป็นธรรมชาตินะ อืม